แจกกัญชาฟรีสองต้นต่อครัวเรือน สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับช่วงนี้กัญชา fever นะครับ ประชาสัมพันธ์กันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับแต่พี่น้อง ต้องพึงระวังอย่างนี้นะครับ เมื่อกัญชามีประโยชน์มากก็มีโทษมากเช่นเดียวกันดังนั้นจะใช้ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับดูแลบุตรหลานด้วยนะครับเพราะว่าห้ามใช้ ในกลุ่มที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็จะต้องมีการจดแจ้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องมีการประกาศ นะครับห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์ แล้วก็หญิงให้นมบุตร นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ การที่จะปลูกจะต้องจดแจ้งได้รับอนุญาตก่อนนะครับซึ่งการจดแจ้ง ก็เป็นการแจ้งทาง เว็บไซต์ทางแอปพลิเคชันปลูกกันนะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับหมอชาติมีข่าวมาบอกพี่น้องนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ลงทะเบียน ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรหรือที่เว็บไซต์ ลงทะเบียนขอรับต้นกล้าพันธุ์กัญชานะครับ จากกรมวิชาการเกษตรนะครับแจกฟรีนะครับ ครัวเรือนละสองต้นนะครับครัวเรือนละสองต้นดังนั้น นะครับ พี่น้องที่มีความสนใจมีความประสงค์ที่จะใช้ประโยชน์จากพืชกัญชาทางการแพทย์นะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับตามรายละเอียดตามที่หมอชาติได้แจ้งทางเว็บไซต์นี้นะครับทาง เข้าไปที่ ลิงก์นะครับแล้วก็กดเลยพอกดเสร็จก็จะมีการมีเมนูบอกให้กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะรับ ไปปลูกที่ไหนบ้านเลขที่นะครับตำบลอำเภอจังหวัดนะครับจากนั้นระบบก็จะให้กดบันทึกแล้วก็บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อพี่น้องอยากจะดูข้อมูลนะครับว่าข้อมูลของท่านบันทึกเข้าในระบบเรียบร้อยแล้วหรือยัง นะครับก็สามารถที่จะดูเมนู ดูระบบการลงทะเบียนได้นะครับ ระบบจะแจ้งว่าอีกเจ็ดวันนะครับ เข้ามาดูในเว็บไซต์นี้นะครับแล้ว ทางระบบจะแจ้งว่าให้ไปรับต้นกล้ากัญชาที่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปรับต้นกล้ากัญชาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนะครับที่ ตั้งนะครับในจังหวัดของท่านนะครับในจังหวัดหนึ่งก็จะมี ที่หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนะครับที่บุรีรัมย์ก็จะเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์นะครับ ก็ไปรับนะครับตามวันเวลานะครับที่แจ้งทาง เว็บไซต์นี้นะครับพี่น้องก็ลองเข้ามาดูนะครับอีกเจ็ดวันนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อสำหรับท่านที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ